พ่อถามแม่เอ็มหน่อย
อะไร
ใส่ถุงมือมาทำไมอะ
เตรียมตัวไงเผื่อให้หยิบ
หลอนหลอนป่ะลูก
ไม่ได้หลอนพ่อหนูเลิกแล้ว
อะไรที่คนขายเนี่ยมันก็เข้าใจนะให้น้องมิกใส่ชุดมาเลย
เอาเรียกน้องมิกมา
อันนี้ชอบไม่รู้ใส่เลยใส่เลย
แล้วพ่อก็ต้อง
พอใส่เสร็จปั๊บทีนี้น้องมิกก็ใส่มาพอ
เดินออกมา
มาออกมาวิ่งทีนี้
เราทำไงอ่ะ
ไอ้คนขาย2,200ครับ
เดี๋ยวรอดูนะครับว่าพ่อไประยองไปทำอะไรนะครับ
ยังไม่ได้เติมครับ
ต้องแข่งกับเวลาอยู่
งวกงวกงวกพี่แจ้งอ่ะ
ว้าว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 
เจ้าบ่าวกลัวฝน
มาถ่ายฝั่งนี้เฮ้ย หม่ำกับหม่ำ มาอีกแล้วครับหม่ำกับหม่ำฟู้ดแฟร์ครับที่เวสเกตครับเซ็นทรัลนะครับที่บางใหญ่เจอกันแน่ครับ5 ถึง 11 กุมภานี้ที่จะถึงนี้นะครับอย่าลืมหม่ำกับหม่ำฟู้ดแฟร์เซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่เจอกันครับ5 ถึง 11 กุมภานะครับแซ่บทุกห้าน อ้าวหม่ำกับหม่ำครับวันนี้แชร์สูตรอาหารครับก็ทำหลายครั้งแล้วล่ะไอหมูฮ่องเต้เนี่ยราคาห้องเช่าเนี่ยแต่วันนี้จะมีแปลกๆอันนึงนะครับคือเดี๋ยวจะตำจาวแตงร้านนะครับเอาเนื้อมันออกตำแตงตำจาวแตงแล้วก็ต้มยำเห็ดรวม3อย่างครับวันนี้
หมูฮ่องเต้คืออะไรอะ
ก็หมูเต้าเจี้ยวนั่นแหละที่พ่อเขาทำนึ่งหมูนึ่งหมูนึ่ง
อันนี้เมนูนี้น้องมิก request แล้วช่วงนี้เอ็มกำลังดูแลสุขภาพอยู่วันนี้อารมณ์ดีไหม
อารมณ์ดีจะไประยองถ้าไปต่าง
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
อ๋อ
จังหวัดพ่อเขาจะดู happy
ใช่ใช่ไประยอง
อ๋อ
ใช่ใช่
ทำไมอะ
พักสมอง
พักสายตา2 วันนะ
อ๋อพักผ่อนหย่อนใจไม่น่าล่ะโอ้ยสีหน้าสดใสเลยนะแพ็คกระเป๋าอย่างดี
<laughs> พักสมอง ใช่
อันนี้พ่อจะหมักนะทีนี้นะ
แต่ไอถุงมืออะเอาวางไว้บนโต๊ะที่ไม่ได้สะอาดนะแต่เอาไปคลุกหมูอีกทีนึงอ่ะ
จะแก้ตัวยังไงดีวะ ไปแล้วครับซีอิ๊วขาวนี่ครึ่งหนึ่งแต่เน้นเต้าเจี้ยวไว้นะเน้นเต้าเจี้ยวไว้ นี่เต้าเจี้ยวนี่หนาๆเลยหนักๆเลยผักชีใส่ไป
รากผักชีด้วย
ลืมนี่
โอ้ยเรื่องใหญ่เลยนะอันเนี้ย
อันนี้เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
อือหือถ้าไม่ใส่เลยเนี่ยได้ไหม
มันกินชินแล้วลูกแต่มันก็ไม่ร่วงนะพ่อกินปกติยิ่งดก
จริงป่ะ
ใช่
วันนี้พ่อเขาอยากให้น้องมิกอะ
ไม่ได้กินนานแล้วครับ
อยากให้น้องมิกมาร่วมรายการด้วย
สูตรไก่ทอดเนี่ยที่ไปเอาสูตรที่ใต้เนี่ยคือไม่ได้ไปเอาสูตรนะไปพักผ่อน แล้วสูตรก็หายไปเลย
ไม่เอานะ
อ๋อ
ไม่เอา
ร้านไก่ทอดที่บอกว่าจะเปิดตั้งแต่ต้นปีนี้นะจนตอนนี้ยังไม่ได้เปิดจากไก่ทอดเป็นไก่ย่าง
ครับ ใช่ ไก่ย่าง
แล้วก็ชื่อตอนแรกชื่อร้านชื่ออะไรนะ
มัมมิกไก่ทอดอะไรก็ไม่รู้เปลี่ยนโลโก้ประมาณ6
เปลี่ยน
รอบแล้วพอมาถามแบบว่าพ่อ confirm แล้วใช่ไหมครับพ่อว่าโลโก้นี้ไม่อะพ่อว่าจะเอาหม่ำตำหูแตกดีกว่าหนูนึกแบบโลโก้หน้าพ่อเหมือนไอ้รถไฟของเล่นน่ะเห็นป่ะแล้วแบบมันปูนปูนไว้แบบนั้น
ที่มีอ๋อที่มีควันออกหัวเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ล่าสุดจะทุบร้านแล้วนะ
อะไรนะ
ทุบร้านทำไม
ไม่ใช่ตรงห้องน้ำเขาจะ renovate เป็นห้องแขก VIP
อ๋อให้แขก VIP เข้าไปกินขี้เหรอ
แล้วทำ
เอ้ย อ่ะทีนี้ก็ใส่ถาดที่จะไปนึ่ง
ปกติน้ำมันออกเยอะไหมป้าป๋า
ก็แล้วแต่ลูกคิดอะไร
แต่ ก็โทนเสียงของพ่ออ่ะมันชวนคิดอ่ะใช่ไหมล่ะ
มันไม่มีเกี่ยวอะไรเลยมันคิดพ่อพูดอะไรมันแปลกพิลึกคนในพวกนี้นะ อ่ะเป็นอันเสร็จพิธี
อ่ะก็คนทำบ้านก็สามารถทำตามสูตรนี้ได้เลย
ได้เลยไม่ต้องเยอะแยะใครไม่ชอบชูรสก็ไม่ต้องใส่ใครไม่ชอบกินก็ไม่ต้องแดกก็แค่นั้นเอง
<laughs>
อ๋อเดี๋ยวเอาไม่ลูกเอามานี่ก่อน
อัน
เทใส่เลย
นี้ไม่ตัดเข้าใช่ไหม
ตัดเลยตัดเข้าเลยแบบนี้เลยลืมครับลืมนี่ลืมใส่ตะไคร้ใบมะกรูดที่ตำเอาไว้
โอ้ย
ใส่ไปเลยนะ
โอ
ไม่มีตะไคร้หมูนึ่งตะไคร้เวรกรรมแท้ๆต้องตำตะไคร้กับข่าใส่ด้วยนะครับแล้วก็ใส่ใบมะกรูด
้ย แล้วก็เต้าเจี้ยวซีอิ๊วขาวใช่ไหม อันนี้ได้แล้วนะ
ได้แล้วนี่ได้แล้วได้แล้วไม่ลืมแล้วโอเคแล้ว
ไม่ลืมอะไรแล้วนะ
นี่ใส่หม้อนึ่งแล้วปั๊บ
เมนูนี้นี่จะเอาเข้าร้านด้วยไหม
มันลำบากลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกฝั่งนึงอ่ะ
อ๋อ
มันลำบากตรงนี้แหละเอ็มว่าพ่อถามให้เอ็มหน่อย
อะไร
ใส่ถุงมือมาทำไมอะ
เตรียมตัวไงเผื่อให้หยิบ
ร้อนร้อนป่ะลูก
ไม่ได้หลอนพ่อหนูเลิกแล้วพ่อ
อ๋อเหรอ
เลิกหมดแล้วพ่อ
เอ็มถามพ่อหน่อยพ่อรู้สึกยังไงพอเขาเริ่มแบบมีน้ำมีนวลเริ่มแบบมีแก้ม
เพราะอะไร
นึกถึงเขาสมัยเด็กๆไหม
เพราะ อะไรถึงเลิกเพราะอะไรถึงเลิก
มันเหมือนกินข้าวไปพ่อเหมือนตื่นมาต้องกินต้องอะไรเหมือนแบบต้องติดมันอะเลยไม่ชอบแล้วไม่ชอบแล้วเข้าโรงพยาบาลบ่อย
แล้วช่วงนั้นน้องมีไม่สบายบ่อยมาก
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะตอนนั้นน่ะ13ไหม
14อ่ะพ่อ
14แล้วนะที่อยู่ที
ใช่พ่อ ใช่แอบ่
พัทยานะ
ใช่แอบก็แอบมาเลย
ที่ว่าครูฝรั่งที่ว่าคุณมามลูกชายคุณติดกัญชา
ใช่ ใช่ใช่
ครู
ก็คือตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ใช่
เขาก็ดูดมาเรื่อยนะครับ
อ๋อ เอ็มก็ไม่กล้าบอกพ่อพ่อส่งเขาไปนิวซีแลนด์ของดีกว่าอยู่ที่ไทยอีก
เรื่อยๆใช่ของพี่มาที่ไหน
<laughs> ตอนเอ็มไปเซอร์ไพรส์เขาอะโอ้ยกำลังมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกับน้องโอเฮงเลย
กับ โงเฮง
เออ
กำลังตาลอยกันเลย
ไปด้วยกันไง
ถึงเวลาหนึ่งก็ต้องเลิกกันแหละพ่อแต่พ่อแล้วไม่อยากห้ามไง
ในวัยนั้นใช่ไหม
ใบนั้นเดี๋ยวแป๊บนึงเขาก็เลิกเลยนี่เลิกเลยมัน
เขาเคยเตือน
นี่เป็นคิงคองเลยเห็นไหมเนี่ย
ใช่
เหมือนตอนเด็กๆอะตอน9 ขวบอะเดี๋ยวขึ้นรูป
ลืม
<laughs> เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าตอนเด็กๆน้องมิกอ้วนมาก
อืม
จำมั่มแบบหนัก40อะแล้วเอ็มหนัก43อะแล้วเนี่ยหนักจะเท่าเอ็มอยู่แล้วอะกินเยอะมาก
ใช่ ขาหนีบยังมาต่อยแหละอยู่เงี้ย
ใช่เด็กเพราะอ้วนมากกิน
อ้วน
เดิน
นม ยังกินขวดนมอยู่ด้วยถึงป.3เลยนมตาหมีรสน้ำผึ้ง
นี่
รสน้ำผึ้ง
เลิกเพราะอะไรนะพ่อเลิกอายพยาบาล
อายพยาบาล
อายพยาบาลเพราะว่าเข้าโรงพยาบาลใช่ก็เลยไม่กิน
ไม่หล่อไม่เท่ไม่เท่
ใช่
แล้วตอนที่เขาเป็นตอนที่เอ็มไปรุ่นเขาเอานิ้วไปแหย่ตูดเอ็มใช่ไหม
เมื่ออะไรอ่ะ
คนเป็นสาวอ่ะ
เอานิ้วมาแหย่ก้นอย่างเงี้ยแล้วก็มาต่อยมาทุบตีฉันน่ะ
ก็พี่เอ็มมาแบบขำแบบเยาะเย้ยแบบขำหัวเราะเยาะแบบฉีดวัคซีนแล้วเขามาขำแบบเหมือนตั้งใจขำอ่ะใครยังไม่นี่
ก็ตอนเด็กๆน้องมิกซนมากเลยอะถ้าน้องมิกโดนพ่อตีหรือว่าโดนแม่ดุนะทุกคนในบ้านจะคือแบบเย้ yes สะใจอะ
ใช่เพราะแบบว่า พูดอะไรแล้วไม่ฟังคนที่บ้านแบบผมไม่ฟังเลย
ยิ่งป้าไหมอะ
ใช่ป่ะ
พี่สาวพ่ออะชอบมากเวลาน้องมิกโดนพ่อดุโดนแม่ดุหรือโดนแม่ตีเนี่ยจะ
ก็อยู่ที่บ้านซนอ่ะ
ชอบมาก ซนจริง
เหมือนวิญญาณอยู่ข้างหลังคิดว่า มันเหมือน
<laughs> เอาแป๊วเลยเหรอ
มันเหมือนวิญญาณอยู่ข้างหลังอย่างนี้
เขาฟังอยู่ เหตุการณ์ไหนที่พ่อว่าน้องมิกดื้อดื้อแบบ
เขาก็เป็น
ต้องปราบแล้วอะ
มันก็เป็นวัยของเขาเนอะลูก
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงพ่ออารมณ์มันต่างกันไหม
พ่อต้องชอบเด็กผู้หญิงก่อนไงชอบถ้ามีลูกคนแรกก็อยากได้ผู้หญิง
เพราะอะไรอะ
มันเลี้ยงง่ายหรือว่าพ่ออาจจะชอบก็ได้
ช่วยเลี้ยงน้องไหมเอ็มอะ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เพิ่งจะคุยกันก่อนไปแคนาดา
พอตอนไปแคนาดาปุ๊บรู้สึกว่าคิดถึงน้องเลยอะงงมากปกติอยู่ด้วยกันแล้วคือทะเลาะกันตลอดเลย
ตอนแหยมสองพี่เอ็มได้ค่าตัวเท่าไหร่นะพ่อ
ได้ไป 3-4 แสนมันหนีเลย
แล้วไม่ให้พ่อออกค่าตั๋วด้วย
ใช่
เออมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วซื้อตั๋วมาก็ต้องซื้อตั๋วกลับให้ด้วยโอ้โห
โอ้โห นั่ง business ด้วย
<laughs> นิ่งเลยครับพ่อเนี่ย
นิ่งเลย
นิ่งนิ่งนิ่งพ่อรู้ไหมว่าตอนเด็กๆอ่ะเอ็มไม่ชอบน้องมิกเพราะอะไรเขาชอบมาไถ่เงินเอ็มทุกวันที่เจอที่โรงเรียนเอ็มจะทำเป็นไม่รู้จักน้อง
เอาแล้วทำไมไปถ่ายพี่ถ่ายทำไม
เอ็มได้เงินค่าขนมร้อย
หนูจะหาอะไรกินพ่อไม่มีตังค์พ่อ
ได้ค่าขนม150นี่ได้100
คือตอนเช้าหนูกินเหมือนแบบไอ้หนูกิน A&W แล้วพ่อแวะที่ปั๊มก่อนให้พี่โจ้แวะ
โอ้ยหมดตั้งแต่ปั๊มน้ำมันแล้วเกือบ100 บาทแล้วมีครั้งหนึ่งโกรธมากทุกครั้งที่เวลาไปส่งที่โรงเรียนน้องมิกจะชอบบอกว่า ปวดฉี่ปวดอื้ออยากเข้าปั๊มอยากซื้อของเล่น
อืม
พี่โจก็ไม่รู้ก็เชื่อเขาตลอดแล้วมีวันหนึ่งปวดขี้จริง
อืม
เอ็มไม่เชื่อ ปรากฏว่า
ขี้ใส่รถเลย
ใช่ ต้องนั่งดมขี้น้องค่ะ
อืม
โกรธมากแล้วนี่เป็นนักเซ็นนะตรงหน้าโรงเรียนจะมีขาย
เหมือน food court เหมือนโซน food court
เหมือนรถเข็นอะ
อันนี้ธรรมดาเวลาไปเมเจอร์เนี่ยร้านมีร้านขายของเล่นที่คนขายเนี่ยมันก็เข้าใจนะให้น้องมิกใส่ชุดมาเลย
ขายของ เอาเรียกน้องมิกมา
อันนี้ชอบอันนี้ชอบไม่รู้ใส่เลยใส่เลย
แล้วพ่อก็ต้อง
พอใส่เสร็จปั๊บทีนี้น้องมิกก็ใส่มาพอ
เดินออกมา
มาออกมาวิ่งทีนี้
เราทำไงอ่ะ
ไอ้คนขาย 2,200 ครับ
แล้วพ่อทำไงก็ต้องจ่าย
มันก็ใส่ไปแล้วใช้ของเขาไปแล้วอ่ะ
ต้องจ่าย
มันใส่เขาไปแล้วก็ไปใส่แกะกล่องมาแล้วอ่ะ
ของเล่นก็เหมือนกันไปเลือกก่อนดึงออกมาเลย
นู่นอยู่ในห้องนู่นอ่ะเต็มหมดเลยเนี่ยอันที่ยังไม่ใช้ก็มีนะ
เก็บไว้เป็นคอลเลกชันไง
ใช่แต่ตอนเด็กๆอุ้ยหนู ไม่ได้สะสมอย่างนี้แต่ช่วงหลังเพิ่งมารู้
พ่ออยากจะยัดหนูเข้าไปเหมือนเดิมเลย
ก็เด็กอ่ะ
ไม่รู้พี่เด็กชอบอยู่แล้วอยากได้อยู่แล้วพี่
แล้วคิดดูไม่หลับไม่นอนตื่นแต่เช้าไปตัดชุดมนุษย์เหล็กไหลชุดดำๆวิ่งรอบบ้านหมาไล่เห่าทั้งวัน
ใครตัดให้อะ
เขาไปสั่งตัดเขาเอง
เฮ้ยพี่คิวคนที่ทำ
อุ้ย
costume ของมนุษย์เหล็กไหลเลยมาทำใช่ตอนนั้นหนูถ่ายหนังไงแล้วพี่คิวเขามาทำ
จริงเหรอ
ถ่ายหนัง5ฮีโร่แล้วของเขาน่ะ
อ๋อ
แล้วมารู้แบบว่าเขาทำอุ้ยชุดมนุษย์เหล็กไหลพี่ทำให้หน่อยพี่ทำให้หน่อย
ถ่ายหนังให้ไอ้ซูเป็นตากล้องแม่งมีบวงสรวงกันด้วยนะ
เคยส่งให้ดูด้วยทำหนังหนึ่งเรื่อง
หัวหมูหัวหมู
มีหัวหมู ด้วย
green screen ด้วย green screen
มีหัวปลาทูทำกรีนด้วยทำให้เขาถ่ายหนังเลย
ได้ใช่
green screen เป็นเรื่องเป็นราว
แม่ลงมาตอนเช้า7 โมงเช้านี่ไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้ว
ถ่ายหนังอยู่นั่นแหละ เหล็กไหลทั้งวันนะ
แตกกระเจิงเลยคือรุ่นเหล็กไหล
มีจอมอนิเตอร์ด้วย
แต่ กองถ่ายมีใครมั่งตอนนั้นพ่อ
มีนะซูพี่แจ้งพี่โจ้พี่บอมครับ
โจ อืม
พี่ม่อน
อ๋อ แต่น้องเบนเป็นพระเอกเลย
ไปพุ่มกับด้วย
อ๋อเป็นพระเอกด้วยเป็นผู้กำกับด้วย
เป็นผู้กำกับด้วยนั่งอยู่
หนังเรื่องเหล็กไหล
ไม่หนึ่งอันตราย
หนึ่งอันตราย
อ๋อจำได้แล้ว ตั้งชื่อเรื่องด้วย
ใช่ใช่
หนึ่งอันตราย
แม่เขาถึงทำให้เพราะอะไรอ่ะ
ต้องยอมแหละครับ
อันนั้นก็บ้าไอ้คนนั้นก็บ้าอันนั้นก็สติไม่ดี
<laughs> ก่อนที่พี่แจ้งจะเฉิดฉายในหนังของพ่อเนี่ยคือเขาผ่านการแบบ
ออดิชั่นกับน้องมิกมาก่อนแล้ว
ใช่ทุกคนเลยที่เคยเห็น
ในหนังเรื่องหนึ่งอันตราย
ถูกต้องครับ
ตอนนั้นปีอะไร
อุ้ยพี่เอ็ม 10 11 ขวบเองครับ
เขาฉายรายได้เท่าไหร่วันแรก
ไฟล์หายไฟล์หาย ยังไม่ได้เข้าฉาย
ที่ทำมาทั้งหมดคือไฟหาย
ไฟล์หาย ใช่ไฟล์หาย
ไฟหายลืมเก็บไฟไว้
ใช่ยังไม่ได้เข้าฉายเลย
ใช่
อันนี้เราจะตำ
จาวแตง
มันเป็นยังไงครับพ่อ
ก็เป็นอย่างนี้ที่เห็นนี่แหละลูก
เหมือนตำแตงเหรอ
ไม่น่าถาม
ทำไมแล้วทำไมน้องมิกไม่ติดต่อให้พ่อไปเล่นหนึ่งอันตรายด้วยอ่ะไม่ให้เกียรติพ่อเลยนะ
อุ้ยตอนนั้น เขากำลังบูมแล้วเพราะว่าอะไรนะบริการหน้าเหลี่ยมแหยมแล้ว
เขาดังแล้ว
เขาลอยแล้ว
เขาไม่เล่นหนังแบบนี้อินดี้
ใช่เขาไม่รับหนัง
นักแสดงมาเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
แต่นี่ไงพี่แจ้ง
นี่ไง
พี่แจ้ง
นักแสดงมานี่ดิ
พ่อ
ขอสอบถามความรู้สึกตอนนั้นที่แสดงหนังเรื่องหนึ่งอันตรายหน่อยค่ะตอนที่ได้ร่วมเล่น หนังอินดี้เรื่องนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ก่อนที่จะได้เป็นยอดชาย
รู้สึกว่าประมาณโดนบีบบังคับ
อ๋อใช้ระยะเวลาถ่ายนานไหมคะ
อาทิตย์ไหนถ้าเขาว่างเขาถ่าย
โอ้โห
เพราะว่าตอนนั้นมีไหว้ครูด้วยมีตากล้อง
โอ้ยมี บวงสรวงเหรอ
มีบวงสรวงด้วย
มีบวงสรวงด้วย
ใช่ใช่
โอ้โห
ปลาทูสามหัว
มีหัวหมูด้วยเหมือนเหลือจาก
มีหัวหมู
เหลือมาจากไหน
เหมือนเหลือจากงานอะไรสักอย่างแล้วเอามา
หัวหมูที่จะกินกับไอ้ตำถั่วหรือตำอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ๋อ มีพิธีบวงสรวงแล้วตอนนั้นคนมาร่วมงานเยอะมีนักข่าวไหม
ใช่
ทีนี้แตงกูไม่มีใครสนใจแตงกูแล้ว โดดน้ำทั้งวันใช่ไหม
โดนนั้นทั้งวันไอ้หนุ่มอยู่นี่หนุ่มหางนะ คุยกลางมึงเอง ยังไงก็ไม่รู้
โปรเจกต์ล่มพอดีงบมันสูงไป
นี่มี blue screen ด้วยแล้วมีจอมอนิเตอร์
ทีวีนี่แหละทีวี
ทีวีแต่ใช้ทีวีเก่าๆแต่ก่อนมันเป็นกล้องอะไรน้องมีกล้องที่
กล้อง
กล้องที่แบบใหญ่ๆหน่อยกล้อง
Handycam Handycam
ถ่ายกันแล้วเห็นจริงเลยนะถ่ายประมาณ8 โมงเช้า9 โมงสักพักพ่อแต่ก่อนพ่องานเขาเยอะเลยลูกพักกองได้แล้วลูกพักกองได้แล้ว
ไม่ไหวแล้วจะนอน
แต่เช้าเขาจะนอนพักกองได้แล้วลูกพักกอง
เรามาสนใจเรื่องตำจาวแตงของพ่อก่อน
ไม่เป็นไรไม่ทันแล้วเราคุยเรื่องนี้ไปเลยก็ได้เดี๋ยวรอดูนะครับว่าพ่อไประยองไปทำอะไรนะครับ
ทำไมมือสั่น
ยังไม่ได้เติมครับ
โอ้โห
ไม่ได้เขามีงานต่อ
ไม่ได้เนาะ
กำลังแข่งกับเวลาอยู่
ไปไหนไม่เคยชวนเมียไปอ่ะ
งอกงอกงอกพี่แจ้งอ่ะ
แต่คนอื่นไป
นอนด้วยกันทุกคืน
เมื่อกี้พ่อเขาบอกไม่อยากไปเลย
เหรอหนูไม่ได้ยินนะ
ระยองใช่ป่ะ เอาหลอกกูน้องมิก
พอแข็งปุ๊บก็บอกเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอทำหมูก่อนแล้วก็เอาหมูไปแช่น้ำแช่น้ำก็รอประมาณ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง ยิ่งฝนตกยิ่งดีเลย
ทำไมอะ
ฝนตกก็ก็ดีใจมันยังไม่ได้ขึ้นติดฝน
โอ้
เจ้าบ่าวกลัวฝน
มาถ่ายฝั่งนี้เฮ้ย ตอนนี้ก็น้ำก็ร้อนแล้วนะครับจะต้มยำเห็ดรวมใบกะเพรานะครับนี่ก็จะขาดไม่ได้ก็เหมือนเดิมนะครับ
เวลาถ่ายพ่อไม่บอกคนที่บ้านหน่อยว่าที่นี่
ไม่เป็นไรลูกให้เขาเสียงดังไปสักลูก เกลือก็ใส่พอดีพอดี อันนี้ก็รอให้มันเข้าที่เข้าทางนี่ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ น้ำมะนาวเดี๋ยวพริกก็ค่อยใส่ทีหลังนี่
โอ้ย
เป็นอันเสร็จพิธี มีเห็ดนางฟ้าเข็มทองเห็ดขอนหลายเห็ดครับ
เข็มทอง แต่ไม่มีเห็ดอะไรนะ
เห็ดหูหนีไม่มี
อ๋อมีอีกไหม
หมดแล้วลูก เดี๋ยวเอาไปกะเพราก่อน
มุกไม่ค่อยลื่นเหมือน10 นาที20 นาทีนะ
ใช่ใช่ใช่
จริง
มีกะเพรามีพริก
รอยยิ้มของพ่อนะ
ก็ยิ้มมีเสน่ห์ มีเสน่ห์กับแม่คนเดียวนะ
นี่พ่อจำรอยยิ้มที่พ่อเจอหน้าแม่ได้ไหมว่า
ก็มีภาพหนึ่งเขาใส่เสื้อสีน้ำเงินน่ะที่ถ่ายกับพ่อที่พ่อนั่งพับเพียบแล้วเขายิ้ม
อ๋อ ภาพสมัยก่อนนั่งที่เสื่อป่ะ
ใช่ใช่
ใช่หลังเวที
อะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะ
วงลูกทุ่งอะไรป่ะ เดี๋ยวหารูปให้
เอาไปจากข้างบนแล้ว3 ขวด4 ขวดแล้วเดี๋ยวพ่อต้มเสร็จแล้วก็พ่อ กินกันเองเลย เอ็มก็ตำกินกันเองเลยนะ
งั้นเดี๋ยวให้แปมมาทำให้เนอะเพราะว่าก็เดี๋ยวใส่แค่นี้ใช่ไหม
ใส่แค่กะปิอย่างเดียว
อ่ะพ่อจะไปงานอะไรต่อ
พ่อไประยองก่อน
ระยองอะไรนะ
ระยองฮิ
ระยอง
ระยองฮิสั้นจันฮิยาว
อุ้ย
โอ้ไป
อ่ะไปส่งพ่อที่รถหน่อยอ่ะไปทางนี้มาไปทางนี้มา
นี่พ่อ ทางนี้ว่าไม่พ่อขึ้น
เนี่ยตำใส่กะปิอย่างเดียวนะไม่ต้องใส่อะไรอีกแล้วนะใส่
อ๋อนี่ครับโอเค
ไป
อ่ะเดินทางปลอดภัยป่ะป๋า
นูริช ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณตอบโจทย์ทุกปัญหา มีทั้งหมด 4 สูตร สูตรมุราสกิสำหรับผิวมีสิว สูตรไฮยาสำหรับริ้วรอยและหน้าหมองคล้ำ สูตร Black Ginseng สำหรับฝ้ากระจุดด่างดำ สูตรเซรามายสำหรับผิวบอบบาง ต้องนูริชเท่านั้นค่ะ
เราจะให้อาแปวตำให้นะอาแปวเป็นมือฉมังอยู่แล้ว
อาแปวเขาตำส้มตำให้หนูตลอดเลย
ตั้งแต่เป็นนักแสดงหนึ่งอันตรายเนี่ย
เพราะเป็นนานแล้ว เป็นนานแล้วไม่ใช่ตั้งแต่ เป็นนานแล้วหนึ่งอันตราย
ตำจ่าวปักแตง ได้ยังหรือว่าเติมตะกะปิอีก
เอาก็ได้ใส่กะปิเพิ่มก็ได้แต่ความเผ็ดอะโอเคแล้ว เปรี้ยวแบบพ่อเลยแหละ เหมือนกินส้มตำเลยคนก็ถามเยอะนะครับว่าทำไมไม่ค่อยมา ออกกับพี่เอ็มหรือว่าหม่ำกับหม่ำนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ลงตัวครับผมก็รอโอกาสที่ จะทำโปรเจกต์ใหม่อยู่นะครับก็พี่เอ็มคุย
เจ้าจ้า
มา2 ปีแล้วครับครับผมก็รอ
แล้วก็ไม่เกิดสักทีอะ
ไม่เกิดสักที ใช่สองอันตราย <laughs> นะเนี่ยมาได้ไอเดียใหม่เลย
Too dangerous.
มาตอนนี้เรามากินด้วยกันถ้ากินกันสองคนมันก็จะเหงาๆแล้วพ่อรีบไปเมื่อกี้
ใช่ พ่อรีบไปพ่อโดนแล้ว
อืม
โดนแล้ว <laughs> น้องมิกพี่เอ็มถามหน่อยว่าทำไมถึงได้เริ่มต้นมาเปิดร้านกาแฟ
<laughs> หนูชอบทำกาแฟแล้วทีแรกก็คิดว่าจะเปิดร้านกาแฟที่แบบของเราเอง
ทำเอง
อืม
ใช่แต่หนูรู้สึกโชคดีมากที่หนูได้ทำกับ Amazon เพราะว่าเขามีระบบวางระบบไว้แล้ว แล้วทำให้เรารู้
อืม
ระบบอะไรหลายๆอย่างด้วยบวกกับว่าไม่เคยทำธุรกิจถ้าผมไปเปิดร้านกาแฟผมอาจจะไปไม่รอดด้วย
อืม อืมนี่เทปนี้อเมซอนเข้าปะเนี่ย
นะไม่
ไม่เข้านะ
ไม่ ได้เข้าค่ะ
ไม่เข้าไม่เข้า
อันนี้ก็ดูคู่กันกับน้องอายใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แบ่งงานกันยังไงอ่ะแบ่งงานกันยังไง
เขาจะดูเรื่องพวกบัญชีใช่พวก
ให้ผู้หญิงดูเงิน
อืม
บัญชี
อืม
พวกไฟล์แบบว่าบิลใบเสร็จ
หนึ่งอันตรายเหรอ
เอกสารเอกสาร
ใช่เอกสารใช่
แล้วหนึ่งอันตรายอ่ะเก็บ
อ่า
ยัง
ไว้ป่ะ
เก็บไม่ได้
แฟนคลับอยากดูอ่ะเนี่ยเขาส่ง SMS มาเต็มเลยเนี่ยว่าอยากดูหนึ่งอันตรายมากเลยไม่งั้นทำเป็นภาค2ได้ไหม2อันตราย
อืม
ต้องไปเอาไฟล์กับพี่บอย
อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะที่ชอบที่ซื้อแฟรนไชส์มาตรงที่ว่าพ่อไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนเพราะฉะนั้นแล้วพ่อเขาไม่เคยรู้โมเดลอะไรแบบนี้เลย
ครับ อ่า
แล้วพ่อเขาเป็นคนที่ทำอะไรตามใจตัวเองมาก
ใช่
อืม
พอมีแบบนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็ทำให้ทุกอย่างมันอยู่ในระบบระเบียบ
อืม
แล้วน้องมิกก็จะได้รู้ด้วยว่าการเริ่มต้นธุรกิจ
ใช่ดีด้วย
ต้องทำยังไงบ้าง
ใช่
อืม
คุยทำอเมซอนไม่เหนื่อยเท่าทำร้านพ่อหรอก ใช่
แล้วตอนนี้ร้านพ่อระบบระเบียบเป็นไงมั่ง
ก็เละเทะเหมือนเดิมปกติ ไม่รู้ว่าไปเรียนอเมซอนมาทำไมหนู
<laughs>
ยังไงก็ต้องฟังเขาอยู่ดี
มีคนชอบพูดว่าเนี่ยพ่อทำธุรกิจไว้ให้ทำไมไม่ต่อยอดคือ หลายคนนะหลายครอบครัวนะไม่มีใครอยากทำงานกับพ่อแม่
ครับ
เอ็มก็เหมือนกันไม่อยากทำงานกับพ่อเพราะว่าเรามีความคิดที่ไม่เหมือนกันความต้องการที่ไม่เหมือนกันเราไม่สามารถพูดได้มันอยู่ตรงกลางได้อะก็เลยหลีกเลี่ยงโดยการไม่ทำด้วยกันดีกว่า
อืม
นี่โชคดีนะพอมาทำ YouTube เนี่ยพ่อเริ่มที่จะแบบเปิดรับฟังมากยิ่งขึ้นแล้วอย่างของหนูอะ
ครับ
พ่อยังกักกันอิสรภาพทางความคิดอยู่ไหมหรือว่าเขาก็เปิดโอกาสให้หนูพูดแล้วพ่อรู้
อเมซอนอ่ะใช่แต่ว่าร้านเขาอ่ะเขายังมองเหมือนเขาอยู่โรงลาบอยู่ครับพี่เอ็มแล้วด้วย gen ใหม่มันคนละยุคคนละ
อืม
มันคนละ
แบบกันแล้ว
ใช่ใช่
ใจละ
อยากให้เผื่อหรือว่าแบบมีแผนสำรองไว้เราก็ไม่รู้ว่าเด็กกลุ่มไหนที่จะกินแบบกบทอดอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบไม่ได้ทำเป็นเมนูหลักทำเป็น
อืม
special menu อย่างเงี้ย
อืม
แต่เขาอยากให้เป็นเมนูหลักอย่างเงี้ยครับพี่
กินปลากบทอด
อ๋อเป็นเหมือน signature อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่พี่
อ๋อ signature ร้านจะเป็นกบทอด
ไม่น้องเมย์เขาอยากให้เริ่มเมนูด้วยการเป็น signature ก่อนเป็นเมนู
เฮ้ย special
อ๋อ
special ที่แบบว่าเป็น rare item นานๆมาที
อ่า
มีแค่วันเสาร์เงี้ย
เพื่อดูว่าลูกค้าชอบไหมอะไรอย่างนี้
อืม
ยังไม่อยากให้ลงทุกวันเพราะว่าเมนูกบอ่ะเป็นเมนูที่ค่อนข้างมีราคานะแต่ว่าพ่อเขามีความที่แบบ ความ
เหมือนขายงาน
โอสกูอ่ะ
art ไม่ใช่โอสกูเดิมเหมือนศิลปินขายศิลปะแต่บางครั้งผมก็ศิลปินทำศิลปะเหมือนกันแต่ว่ามันพอมันเข้าธุรกิจแล้วเราต้องมอง
อืม
way ที่ว่า
ทำเงินด้วย
เผื่อเออใช่
อืมอืมมันต้องอยู่บนพื้นฐานทุกคนต้องกินต้องใช้เนาะ
นั่นแหละ ใช่ถูกต้องพี่ก๊อฟ
สุดท้ายทุกคนต้องกินต้องใช้ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงรีวิวรีวิว มาครับวันนี้เราจะมารีวิวกับข้าวบ้านพ่อ
และเมนูนี้เป็นเมนูที่หลายคนน่ะอยากให้ทำให้ดูอีกที่เราสามารถแชร์เมนูนี้ได้อีกรอบทั้งๆที่เราอะทำไปหลายรอบแล้ว
ชอบ
เพราะว่าทำกี่ครั้งสูตรก็ไม่มีวันเหมือนเดิมเลยอย่างวันนี้เป็นต้น
ใช่ไม่มีวันเหมือนเดิม ใช่
เออนี่แหละอันนี้คือนี่แหละที่พยายามทำให้ร้านหม่ำตำหูแตกให้มัน
ไม่ลงตัวสักที
ใช่ให้มันเป็นล็อกเดิมตลอดสูตรไม่ตายตัว
เขาไม่มีสูตร สูตรต้องรอพ่ออย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ให้พ่อดูสูตรไอ้กระดาษเหมือนยกตัวอย่างว่าของอเมซอนอย่างเงี้ยเพิ่มหวานหรือว่าหวาน
มีกี่ช็อต อะไรว่าไป
เนี่ยพ่อเดี๋ยวพ่อทำ
อย่างนี้มา
ต้องเป็นแบบนี้นะส้มตำแบบนี้นะ
อย่างนี้นะ รู้ไหมพูดไงกับหนูอ๋อเผื่อพ่อตายใช่ไหมเนี่ยไม่ไปคิดอย่างนั้นแล้ว
ไปเรื่องอื่นอีกสรุปพี่ก๊อฟได้รีวิวป่ะ
ใช่ไปเรื่องอื่น
อาหารพี่
รีวิวอาหาร
อ๋อขอโทษพี่ขอโทษพี่
เอาใหม่เข้าสู่ช่วง
รีวิวรีวิว
ระวังสำลักคอนะพี่
อ่ะ
อืม
ไม่เป็นห่วงพี่เขย
เราเริ่มเลยเริ่มที่ต้มยำเห็ด
พี่กินไปหลายรอบพี่เพิ่งรีวิวเหรอพี่ ไม่ถามดูเฉยๆไม่เป็นไร
อย่าขัดดิ
เตรียมสำลัก
เอ้าก็เอ้า
อืม
อย่าขัดพี่เขย
หอมมะนาวอยู่
อ๋อ
อันนี้ไม่เผ็ดมากนะเป็นต้มยำที่รู้สึกว่าไม่เผ็ดมาก อืม
วันนี้พ่อรีบหรืออะไร
ไม่รู้ว่าเขาจะให้รีวิวทำไมมันอยู่แค่สองเมนูก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรไปต่อแล้ว
สามสาม
3 1 2 3พี่
ต้มยำเห็ดมารีวิวเลย
เมื่อ
อืม
เมื่อกี้พี่ใส่อะไรไปนะพี่
อืม
ไม่ใส่อร่อยแล้วไม่ใส่อร่อยแล้ว
หน้าพี่ก๊อฟอะทำให้ดูมีพิรุธอะ
อืม อืม
พี่เอ็มเขายังแบบเนียนเลยอะ
อืมอืม
พี่ก๊อฟคุยผมก็สิผมคุยพี่ตอบหน่อยพี่มาฮี่ฮี่พี่อะ
อืม เดี๋ยว อร่อยดีเนาะหอมหอม
น้ำหยดจูซี่ใช่ไหม
อืม
Amazing มากๆเลย
อืมหอมจริงเลย อืม
ว้าว
อืมอร่อยจังเลยมาครับกับเมนูนี้เป็นเมนูที่ต้องบอกว่าเป็นคนไม่ได้กินแตงกวาแต่ตำออกมาแล้วรู้สึกว่ากลิ่นแตงกวามันแบบมันเบาลงไปเยอะอะมาลองกันเลย ให้ feel คล้ายๆส้มตำ
แล้วก็ไม่ได้ใส่ปลาร้าแล้วใส่กะปิน้องอายก็ไม่พูดเลยกินใหญ่เลย
ใช่
เข้าเนื้อเข้าเนื้อ
เออใช่
อร่อยไง
แล้วอย่างงี้ทะเลาะกันมั้งป่ะ คือเป็น
เอาจบแล้วขออนุญาตไปก่อนนะช่วงรีวิวขอบคุณคร
อ๋อโอเคโอัเคปกติเวลาเราคบกันน่ะก็จะมีทะเลาะงองแงงกันมั่ง
บ
แล้วพอมาทำงานด้วยกันทีเนี้ย ทะเลาะกันไหม
อืม
ทะเลาะดิ
ไม่ทำเขา
อ๋อ คืออายกับมีงานหลักอยู่แล้วใช่ไหมแล้วพออันเนี้ยมันมาเสริมเข้ามาคือตอนแรกเหมือนแบบเราจัดสรรเวลาไม่ได้คือแบบเหมือนเจอหน้ากันเราคุยกันแต่งานมันก็เลยจะมีแบบบางช่วงที่แบบรู้สึกน้อยใจนิดนึงแต่ว่าก็พอคุยกันก็เข้าใจก็แบบแบ่งกันช่วยกันทำ
ใช่เออก็เลยแบบอาจจะมีงอนกันนิดนึง
อ๋อ กลายเป็นเรื่อง
เออก็เลยแบบอาจจะมีงอนกันนิดนึง
กลายเป็นเรื่อง กลายเป็นเรื่องโอ๊ย แล้วเบ๊ป่ะ
ไอ้ยะใส่ใส่ไอ้ยะใส่ใส่
อ่ะแล้วเบ๊ป่ะไม่มีจุ๊บมั้งเหรอ
ฮะ
ไม่มีจุ๊บมั้งเหรอเขายังมีจุ๊บเลย
อ้าวเบ๊บงอนเขาเหรอ
เอาแล้วจะงอนแล้ว
เอาต้องรอให้งอนเหรอ
ฮะ
ต้องรอให้งอนเหรอ
อืม
ล่าสุดนอนไหนนะ
นอนอยู่ห้อง พูด งงได้ โดนไล่ออกจากห้องเปิดรูปให้ดู
กล
คุณ insert เลยนะเขาจัดเตียงให้ผมเรียบร้อย ห้องแต่งตัวลูกจัดเตียงไปละเดี๋ยวช่วยขึ้นให้หน่อยนะโอ้ยเตรียมหมดทุกอย่างแปรงสีฟันยาสีฟันยกเว้นผ้าห่ม
ผ้าห่มไม่พร้อม
บางที่เป๋เลย
ก็ขี้ร้อนไง กลับบ้านดึก
นะครับ
โดนแบนเลย
นี่อันนี้ที่แบบไม่ได้พูดไม่ใช่เพราะแบบนี่นะแบบพอกินอิ่มแล้วง่วงไงมันต้องดื่มกาแฟ
โอ้จริง
งั้นเดี๋ยวเราไปกินกันต่อที่ร้านน้องมิก
ใช่
อ่ะแล้วเราก็มาอยู่ที่ร้านของน้องมิก
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้นะคะร้านเรามีคึกคืนมากนะพอเราเลี้ยวเข้ามาปุ๊บรถจอดเต็มเลย
ใช่มาซื้อกาแฟ
ทีมงานเราทั้งนั้นเอ้า
โอ้ก็ไม่รอให้ชงไม่รอเราอะไม่เว้นช่วงเลย
ไม่เว้นช่วง เลย
พอไม่มีพ่อก็เป็นกันอย่างนี้นะ
ร้านน้องมิกบอกนิดนึงความ special ของเขานะคะร้านเขาเปิดเช้ามากต้องการความตื่นตาตื่นใจตั้งแต่เช้าตรู่
ก่อนไปทำงาน
6 โมงเช้าเขาเปิดแล้วค่ะ
ปิดกี่โมงครับ
ใช่
ใจจริงอะอยากปิดตั้งแต่ปิด3 ทุ่มแต่ทีเนี้ยแถวเนี้ยทุ่มหนึ่งก็เริ่มเงียบแล้ว
ใช่ก็เลยเป็น
เราก็เลยให้ปิด6 โมงเย็นใครนะคะที่อยู่ซอยวัดพระเงินหรือว่าอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันนะคะก็สามารถแวะมาตรงนี้ได้เลยหลายคนจะชอบถามว่าอยู่ตรงไหนของซอยวัดพระเงินบอกหน่อยให้เจ้าของร้านบอกดีกว่า
Google Map เลยครับไม่ต้องคิดมากเลย search ไปว่าคาเฟ่อเมซอนมิกกี้หม่ำมิกกี้หม่ำภาษาไทยนะครับ
แล้วเจอเลยนะปักหมุดมาตรงนี้เลย
ครับผมเจอเลย ครับผมใช่
ถ้าใครไม่อยาก search เข้ามาลึกๆครับก่อนคลองประปาซ้ายมือครับ
ครับผมไม่อยาก search ลองขับหลงดูก่อนได้ครับเราค่อย search ใน Google Map เผื่อเราจะเห็นเส้นทางอะไรใหม่ๆครับผม
ใช่
เผื่อเราเหนื่อยแล้วจากที่จะซื้อแค่1แก้วก็จะซื้อเป็น2แก้ว
ใช่ครับผม
และอีกอย่างหนึ่งนะคะเดี๋ยวร้านของคุณพ่อก็จะมาเปิดตรงนี้ด้วยแต่เราก็ไม่รู้นะว่าเขาจะเปิดหรือเปล่า
ใช่ ชื่อร้านอะไรนะเดี๋ยวเราก็ยังไม่รู้
หม่ำ ตำหูแตกนะตอนนี้ครับ
นะตอนนี้นะ
หม่ำตำหูแตก
โอเค ก็ประมาณนี้นะมาเยี่ยมเยียนธุรกิจของน้องหน่อย
ก็ขอให้น้องนะคะธุรกิจรุ่งเรืองปังๆเฮงๆ
ใช่
ขอบคุณครับ
ขายได้วันละ1,000 แก้วทะลุเป้าแตกไปเลย
เดี๋ยวขอให้แบบว่าร้านพ่อมองเปิดเลยเวิร์กเนี้ยของเราหมดเลย ขยายไปเลยค่อยๆขยายไป
ดีดีดี
ยังไงนะคะก็ใครอยากให้เราแชร์สูตรอาหารเมนูไหนหรือว่าอยากให้เราไปหาใครนะคะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะวันนี้พวกเรา3คนขอไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
อร่อยอ่ะ ไปก่อนนะครับ
รองเท้าคนอีสานแบรนด์ใหม่ส่งตรงจากพ่อหม่ำหลากสีหลากสไตล์ใส่สีเดียวก็ได้สองสีก็ดีใส่นุ่มสบายทนทานและล้างง่ายสนใจสั่งซื้อ Line @คนอีสานและ Shopee Lazada ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตามนี้ได้เลย
เวลาพ่อไปต่างจังหวัดผมเห็นในรูปแบบเวลาลงสักถ่ายอะไรเขาดู happy มีความสุขมากเลย
เอางานมาอ้างใช่ไหม
จ้ะ
เวลาไปต่างจังหวัดอะเอางานมาอ้างฮะ
จ้ะถามข้างในพ่อด้วย
กับข้าวก็
อำอย่างเงี้ยพ่อไม่โกรธหรอกมีครั้งหนึ่งที่พ่อโกรธที่แม่อำพ่ออะแม่เขาบอกว่าพ่อดึงหนังไข่ตัวเองแล้วก็โชว์น้องมิกว่าไอ้ข้างข้าวไฟโกรธมากทะเลาะกันกับแม่ในร้านอาหาร
<laughs> อะไร
อ่ะมา นี่ใส่แล้วนะ
โอ้โหอด
ถูกต้อง
วิ่งหมาเห่าทั้งวันน่ะ
ดูเลย
วิ่งไปข้างนอกนู่นไปถ่ายนู่นไปถ่ายที่โลตัสด้วยนะ
ใช่ไม่ได้
วิ่งโลตัสด้วย
พี่เขียว
เฮ้ยกล้องถ่ายเขาดีว่ะ
ดีดีดี
วิ่งลงน้ำโดดลงน้ำในสระในหมู่บ้านไอ้
สวนกลางอ่ะ
สวนกลางส่วนกลางอ่ะนิติบุคคลเขาก็มาไล่ที่ปลาเขาตื่น
<laughs>
คุณหม่ำครับบอกลูกคุณหม่ำแล้วไปโดดน้ำตรงนั้นน่ะ
ใช่ใช่
เออเรารวยนะ
คือตัดต่อเป็นตั้งแต่อายุ11อ่ะพี่ตัดแบบของพี่เมียโปอ่ะพี่
ใช่ตอนนั้น มา
ยังพ่อยังแค่
ยังนะ
11 เอง
ควันหลงพ่อ
เพราะแค่คนหลง
ใช่เพราะเพื่อนพ่อมาดูดหลังบ้านตลอดเลย
<laughs> อันนั้นแหละซึมซับมาจากนั้นแหละ
ใช่ใช่
โอ้อดดูเลยคนทางบ้านอยากดูนะหนึ่งอันตราย
ใช่
ยังไฟยังอยู่ไหมลูก
ไม่มีจริงๆครับพ่อถ้ามีก็คงอยู่กับพี่บอยอ่ะ
เหรอ
เขาเคยส่งให้เอ็มดูตอนเอ็มอยู่
ก็พี่เอ็มกลับมาจากแคนาดา
แคนาดา
ก็นี้ก็เห็นพ่อเขาเห็นนี่ตีลังกาเขาตีไม่เป็นไงนี่ถ้าพ่อเป็นวัยรุ่นเนี่ยพ่อตีลังกานะพ่อตี
เพราะว่าผม
ให้ดูเลย
ใครดูเลยนะเขาก็บอกพ่อจะมาขี้โม้
แล้วไปดูไอ้ผีดิบดิบสอง
เออน่าใช่
พ่อตีลังกาในผี
ใช่
ใช่พ่อเขาเล่น
ดิบ12อ่ะ
เล่นเอง
เป็นอาจารย์เล่นเป็นอาจารย์หรือในเรื่องแล้วสู้แบบหนังจีนเลย
เล่น อืม
ไม่พี่เรื่องราวคือว่าอยู่ในรถคุยกันแบบว่าแบบสายลับคุยกันพี่
มีสคริปต์ไหมเนี่ยเรื่องนี้มีสคริปต์ไหม
ถ่ายผมถ่าย เอ้ยเหมือนฟรานซิสฟอร์ดคอปโปล่าแบบว่าแบบเขา improvise หน้างาน
โอ
โอ้
้
ย
แบบว่าแค่บอกโจทย์มาว่าแบบเออแบบเดี๋ยวนั่งคุยนะในรถแบบว่าเราจะไป
อืม
หานักฆ่าอะไร
อันนี้มีคนนี้เป็นไอดอลป่ะเนี่ย
ใช่ใช่คือ
อืม
improvise หน้างานเลย improvise หน้างานกอดโป๊แตกด้วยอันเนี้ย
อืม
หนูนี่
กอดโป๊แตก
นี่พอต้อง
มีพักกองด้วยนะ
มีพักกอง
มี พักกองกินข้าวกัน
มีพักกองมีกับข้าวด้วยวันไหนงบเหลือคือมีวันไหนงบไม่เหลือคือยาวเลย
เออ
ยาวทั้งวัน
อ๋อ ถ่ายยาวเลย
ใช่
มีวันยกกองไหมฝนตกอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มีบางวันพ่อลงมาบอกเดี๋ยวพักก่อนนะพักกองก่อน
พอตื่นมาอีกทีพ่อเขาลงมาพ่อไปงานมาถึงบ่ายสองนะเห็นไอ้เขียวกับไอ้แจ้งนั่งอย่างเงี้ยเป็นไรไอ้เขียวไอ้แจ้ง หนาวครับที่จังจีเป็นไข่ครับไม่ยังอ่ะโดดน้ำเบิดมือเลยครับ ทำไม่โดดทำไมโดดไปได้แล้วครับเพิ่งกระซ้างให้โดดโดดเท่านั้นโดดซ้ำแล้วซ้ำแล้วมันก็หนาวเลยครับ
อ๋อไม่ผ่านใช่ไหมหลายเทค
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านหลาย take เราต้องเลือก take ที่ดีที่สุดใช่
เนอะโหมีเลือกเทคที่ดีที่สุดด้วย
ทำงานเหมือนโฆษณา10 20 take เราค่อยมาเลือก
โอ้โห
โอ้โห นี่
ลูกรู้ตัวว่าลูกขี้คุยลูกเข้าใจว่า <laughs>
เหมือนพ่อแหละครับ ถึงขายงานออกก็
อ่ะแล้วกองถ่ายไม่มีสวัสดิการไม่มีอะไรให้
ไม่มีเราทำเหมือน
ไม่ประกันกองเหรอ
ไม่มีเรา
ไม่มีประกันเหรอ
พี่เอ็มเราทำเหมือนยุคสมัยสตีเวนสปิลเบิร์กกำลังบุกเบิกเขาไม่มีหรอกเงี้ยเขาทำด้วยใจเขาทำด้วย passion
โอ้ยสตีเวนสปิลเบิร์กเลย
ทุยลูกไป ไปได้กินข้าวลูกไป
มีพี่ม่อน
นา
เขียว
น
ซูเป็นพราหมณ์
สูเป็นพราหมณ์เลยไหว้ครูใส่ชุดพราหมณ์เลยสีขาวเลย
โอ้โห แล้วเอาชุดมาจากไหนอะ
ไอ้ชุดตอนนั้นมันมีพ็อปหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
ใช่จากงาน
<laughs> จากงานอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็มีพี่เขียวเขาเสียไปแล้วพี่เขียว เด็กเด็กพ่อเด็กเก่าพ่อทั้งหมด
เป็นคนเป็นพี่เลี้ยงและคนขับรถหนู
บ้านหลังเก่ามัทนาเลย
นั่นแหละใครอยู่ตรงนั้นแหละคือได้เล่นหนังเรื่องนี้
เล่นทุกคน
เล่นหมด
แล้วมีสวัสดิการอะไรให้บ้างไหม
แล้วแต่อารมณ์เขา
โอ้
กระซิบกระซาบจะได้โดนหยิกปากเดี๋ยว
<laughs> เดินมาได้นะแม่เดินมาได้ครับ
เอาไม่เล่นด้วยหรอกเล่นแล้วเลียปาก
อุ้ย ปกติพ่อใส่น้ำปลาไหม
ใส่ที่ลูก
ไประยองอ่ะไปดูที่อ่ะจะไปดูที่จะไปปล้นเขา
ทำไมครับแม่
เรียกแต่โจรเรียกแต่มือปืนไปทั้งนั้นเลย
ต้องเอาคนที่คอยปกป้องพ่อได้หน่อยแม่แต่ละคนดูปกป้องพ่อได้นะ
ไม่ใช่แม่ไอพ่อปกป้องเขา